แม่น้ำหอมกลิ่นนี้หอมว่ะ
ดูยอด
โอ้อันเนี้ยกลิ่นเนี้ยหอมนะ
น้ำหอมใครครับ
น้ำหอมซื้อมาใหม่ลองดมดิ คุณเนตฉีดไปที่นิ้ว
ฝากมาให้ครับ นี่ไปจกอะไรมาเนี่ย
ทำไมนี่น้ำหอมกลิ่นใหม่อันนี้เดี๋ยวดม เคยแกล้งเหรอชีวิตอ่ะ
ที่อะไรอ่ะตอนนี้ไม่เคย
ไปจกอะไรมาแน่เลย
ต้นไข่วะก็ยังไม่ ต้นไข่อ่ะ
จกไก่อ่ะ
กินติดเลยติดปลายจมูก
เอาเลย
บ้า
ให้ก็เอาอ่ะ
เขาว่ามาให้
อ๋อ
เดี๋ยวทุกคน
โหขอบคุณครับ
ไม่ใช่
โอ้ทุกคนขอบคุณนะ แล้วพี่ ลูกกบยังอยู่ไหมนี่
ใส่ หมด ตอนนี้นะตรงนี้
ไปดมอะไรนี่
น้ำหอมจริงไหมหอมจริง
น้ำลองดมมาหอมไหมกิน
เออ
ได้ยินแต่เติ้ลพูดแล้วว่า เอาอะไรให้มันดม น้ำหอมจริง
โอ้โหเคยแกล้งเหรอตลอด
อ่ะตอนหน้าไหลเลยอ่ะไม่แกล้งหรอกอ่ะดูอ่ะ
เออ ผ่านไหม
ไม่ได้กินอ่ะ
แต่แบบมันเป็นบัตร
แม่บอกเป็นไง
ตัวเขาไม่ได้กินเป็นแบบนี้
จกตูดหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่หรอวะ ไม่ทำนั้นหรอวะ ไม่ใช่หรอวะ ไม่ทำนั้นหรอวะ
แม่บอกเป็นไง
ตัวเขาไม่ได้กินเป็นแบบนี้
จกตูดหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่หรอวะ ไม่ทำนั้นหรอวะ อยู่ในกล่องไหนกันเลยวะ
อะไรกันน่ะ
ที่ไหน
อยู่ในกล่อง
กล้อง
อยู่ในกล่องนั่นแหละ
ไม่กินเลยวะ
โอ้รู้แล้วเอาเอามาดมตรงนี้แน่เลยใช่ปะ ไม่ใช่กินอะไรตอนเนี้ย
แกกินแล้วนะกินแล้ว
จะได้ถึงร้อยไม่เท่าโห จริงเหรอ
ไม่เอา
ไม่ใช่
ร้อยเลยเหรอ
ไม่ใช่
พี่บ้องไม่เอาไฟมาดิ ไฟอะ
ที่ไม่ใช้
อยู่ไหนอะเอามาดิไม่ใช้ก็เอามา
ก็น่าอะไร
อ่ะขอขอให้โอป้าได้ลองใช้หน่อย
ประเด็นคือเราอ๋อ เอ้ยไม่ซื้ออีกหรอ
ยังเลย ลืมไปแล้ว
ลืมไปเลยแล้วกัน
จะได้ถึงร้อยใบเทาโอ้โหทุกคน มันไกลมากเลยนะ ยังไม่ได้เทียบปลั๊กเลยไอ้นุ่ม